ต่อกันที่เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีคนร้ายนะครับก่อเหตุกระชากสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 3 บาทนะครับของหญิงวัย 56 ปีรายหนึ่งนะครับในวันตักบาตรเทโวเป็นพนักงานบริษัทอาหารสดชื่อดังนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยเผยจุดเกิดเหตุกับจุดที่คนร้ายเอาทองไปขายห่างกันไม่ถึง 1 กิโลเมตรขณะที่ฝั่งของเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ก็รวบตัวได้ทันควันครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนกี่ยุคกี่สมัยเรื่องของการกระชากสร้อยคอทองคำก็ยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
โดยเฉพาะในช่วงนี้ราคาทองคำก็ยังคงสูงอยู่นะครับอย่างทองรูปพรรณเนี่ยก็ขายออกอยู่ที่บาทละประมาณกว่า 34,500 บาทก็ต้องบอกว่าแพงจริงๆนะอันนี้บาทเดียวนะ 34,000 กว่าบาทเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
กรณีนางสำราญอายุ 56 ปีเป็นเจ้าของร้านขายของชำในเขตเทศบาลตำบลนางรองอำเภอนางรองที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับถูกชายปริศนาขับขี่รถจักรยานยนต์ทำทีมาซื้อหนมเปรี้ยวแต่พอสบโอกาสนะครับชายคนนี้ก็เลยทำการกระชากสร้อยคอทองคำในคอของเจ้าของร้านหลังจากนั้นก็หลบหนีไปโดยทองที่คนร้ายได้ไปเนี่ยคาดว่าจะมีน้ำหนักประมาณนะครับบาท
อืม
50 สตางค์
ค่ะ
เนื่องจากมีทองส่วนหนึ่งขาดแล้วก็หล่นอยู่ริมถนนครึ่งหนึ่งของสร้อยคอทองคำเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะครับ ล่าสุดตำรวจสภ.นางรองจังหวัดบุรีรัมย์สามารถจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุเอาไว้ได้แล้วนั่นก็คือนายอาร์มอายุ 23 ปีตำรวจได้นำตัวไปชี้จุดนะครับเป็นจุดที่นำทองไปขายก็คือร้านทองเมื่อสักครู่หนึ่งแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยนายอาร์มที่เป็นคนร้ายเนี่ยก้มกราบแล้วก็กล่าวขอโทษแก่ผู้เสียหายด้วยนะครับ
ค่ะ
เจ้าของร้านทองเล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นได้มีคนนำทองรูปพรรณมาขายที่ร้านแต่ว่ามีลักษณะขาดเป็น2เส้นก็เลยถามกลับไปเหมือนกับที่เราเคยตั้งคำถามก่อนหน้านี้คุณรันอย่างมันมีเคสหนึ่งที่กระชากสร้อยคอแล้วก็ทองมันก็ขาดไป
อืม ค่ะ
เช่นเดียวกันคือน้ำหนักมันไม่เต็มนะฮะก็คืออย่างเช่นถ้า1บาทก็คืออาจจะขาดไปนะครับอาจจะได้ไปสัก 50% 60% อะไรก็ว่าไปพอนำไปขายแน่นอนนะครับคนที่รับซื้อเขาก็ต้องสงสัยเป็นธรรมดาเขาก็เลยถามกลับไปว่าทำไมทองถึงขาด
ค่ะ อา
ชายคนนี้บอกว่าน้องสาวมีปัญหากับแฟนน้องก็เลยฝากให้เอาทองมาขายอันนี้เป็นคำอ้างของเขาก็คือโกหกไปเรื่อยนะครับกระทั่งมาทราบข่าวว่ามีการชิงทองในเขตตัวอำเภอนางรองถ้าคำนวณไปแล้วระหว่างจุดที่เกิดเหตุกับร้านทองเนี่ยห่างกันประมาณเพียงแค่1
ค่ะ
กิโลเมตรเท่านั้นก็ไม่คิดว่าคนร้ายจะกล้าเอาทองมาขายใกล้ขนาดนี้ครับ ทีนี้จากการสอบสวนในอาร์มผู้ก่อเหตุสารภาพนะครับว่าตนเนี่ยเป็นคนในคลิปวงจรปิดจริงๆแล้วก็ก่อเหตุจริงส่วนสาเหตุที่ทำเพราะนะครับเพื่อนที่ติดเงินจำนวนหนึ่งไปทวงเพื่อนแล้วถูกปฏิเสธก็เลยแนะนำกับนายอาร์มว่าให้ไปเอาเงินหรือทองที่ร้านป้าคนดังกล่าวสินะฮะนายอาร์มก็เลยไปก่อเหตุตามคำแนะนำของเพื่อนที่ติดเงินโดยไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่โตขนาดนี้แหมเชื่อคนง่ายซะด้วยเชื่อเพื่อนแนะนำในทางที่ผิดก็ยังทำตามนะครับหลังจากเกิดเหตุพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ได้สั่งการให้สืบสวนเข้าจับกุมโดยใช้เวลาไม่เกิน
ค่ะ
7 ชั่วโมงในการจับกุมตัวคนร้ายส่วนเงินที่ได้จากการขายทองคำจำนวนประมาณ 30,000 บาทนะครับนายอาร์มเนี่ยก็แบ่งให้ภรรยาเก็บไว้ 25,000 บาทที่เหลือก็น่าจะราวๆ 5,000 ก็เอาไปซื้อกางเกงยีน 500 บาทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังมีเงินสดอยู่ติดตัวอีกประมาณ 4,500 บาทนั่นเองครับนี่ก็เป็นภาพระหว่างที่ตำรวจก็คุมตัวในอาร์มคนก่อเหตุนะครับมาชี้จุดแล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับแล้วก็ชาวบ้านในละแวกดังกล่าวก็คอยสังเกตเหตุการณ์อยู่เหมือนกันครับ
เรารับแจ้งเหตุนะครับก็รายงานท่านพลตำรวจตรีรุตพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ท่านก็ได้อนุเคราะห์ให้กำลังกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์มาร่วมกับสถานีตำรวจภูธรนางรองนะครับในการร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุมตัวคนร้ายที่ก่อเหตุในเคสนี้ครับเบื้องต้นเนี่ยในมูลเหตุตัวผู้ต้องหาเนี่ยให้การรับสารภาพด้วยตัวเองนะครับแต่พูดลักษณะว่าเชื่อเพื่อนก็คือว่าเพื่อนๆที่มายืมตังค์เนี่ย ให้การนะครับเป็นคำให้การเขานะฮะตำรวจก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนเพิ่มเติมนะครับยังไม่ปักใจเชื่อเท่าไหร่บอกว่าเพื่อนเนี่ยแนะนำนะครับเพื่อนคนที่ยืมตังค์เนี่ยไม่มีตังค์ใช้ก็เลยแนะนำบอกว่าให้ไป ก่อเหตุลักษณะเนี้ยที่ร้านนี้สิร้านนี้มีคน มีทองอยู่นะครับ ตัวผู้ก่อเหตุก็เลยเดินทางไปที่ร้านแล้วก็ไปก่อเหตุครับนี่คือคำที่กล่าวอ้างแต่ว่า บนความรับสารภาพคือรับว่าไปก่อเหตุจริงแล้วขับรถไปเองนะครับแล้วไปดึงเอาทองเองจริงหลังจากเกิดเหตุเราก็สามารถจับกุมได้ไม่ถึง7ชั่วโมงซึ่งฝ่ายตำรวจเราเนี่ยก็พยายามระดมกำลังกันปรูพรมทุกพื้นที่ในการสืบสวนหาข้อมูลแล้วก็จนทราบว่าคนร้ายเป็นใครแล้วก็นำไปสู่การจับกุมและสามารถตามได้ถึงสร้อยคอทองคำที่ขาดนะครับที่อยู่กับคนร้ายและนำไปขายนะครับเราก็ได้ทองคืนทั้งหมดแล้วก็จำนวนเงิน อาจจะมีบางส่วนนะครับประมาณ500บาทซึ่งคนร้ายเนี่ยนำไปซื้อกางเกงเรียบร้อยแล้ว ก็ ส่วนจำนวนอื่นอยู่ครบถ้วนครับก็สามารถที่จะนำเข้าประกอบสำนวนเพื่อดำเนินการ